13 เมษากาแฟหลายหลายเลยพี่น้องใส่กับนมก็เลยเป็นสีเนี่ย เอานมใส่หลายนมใส่เป็นกล่องหมดนะ แฟนมสด ถ้าลัดหดหลวงพ่อพระไสยเส้นถนนเส้นนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง ให้เพิ่นมาก่อน ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาพระลงอยู่ได้ยินเสียงยิงปืนอยู่ วัดนี้วัดศาลาพระสุขวัดนู้นวัดหลวงพ่อพระไสยวัดโพชัย เดี๋ยวก็แห่ละประมาณเที่ยงบ่ายๆจะมาถึงที่นี่พอดีเลย ถึงวัดหลวงพ่อพระสุข พระเสริมพระสุขพระใสเนี่ย พระเสริมก็อยู่กรุงเทพ พระสุขก็อยู่วัดนี่อันวัดหลวงพ่อพระไสยกำลังจะแห่มาพี่น้อง มาลัดหดหลวงพ่อพระไสยอยู่หม่องนี่ทุกปีค่ะพี่น้องที่ร้านเจ้าของนี่แหละว่ามันขี่มันจะพานเนี่ยแห่พานมาเนี่ยเฮ็ดน้ำไม่สง ซื้อดอกไม้น้ำหอมมาไว้เต็มอยู่นี่มัน เราไม่ต้องไปหน้าวัดโพชัยเราวัดลัดอยู่นี่โลดพี่น้อง ลัดอยู่นี่โลด พวงมาลัยก็มีดอกไม้ใส่น้ำหอมจงค่อยเอาไปใส่ห้องน้ำไว้แล้ว ส่วนคนสิมาถึงมันดอกไม้มันสิเหี่ยวในถังห้องแต่น้ำไว้พี่น้อง เดี๋ยวน้ำประปาบ่มาสิบ่มีน้ำเนี่ย กินกาแฟเล่นที่นี่แหละ ยินเสียงพิณเสียงแคนบ่พี่น้องมันเปิดเสียงพิณเสียงแคนอยู่ ห่อข้าวมากินพร้อมพี่น้อง <laughs> ห่อข้าวมากินพร้อมพร้อมซ้อนพร้อมซ้อน พร้อมซ้อนพร้อมซ้อนห่อข้าวมากินพร้อม ร้านก็ขายกับข้าวอยู่ตำมะฮุ่งแซ่บๆ พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันไปไปเบิ่งน้ำไปเบิ่งน้ำกัน เนี่ยพี่น้องน้ำในถังนี่พี่น้องเห็นบ่น้ำในถังบ่พี่น้อง <laughs> น้ำในถังหลายๆเลยบ่เนี่ยเห็นบ่ สามถังคนเด้อพี่น้องมา ค่อยๆดอกไม้มาใส่อีกทีนึงเดี๋ยวยังบ้านมีคนดอกพี่น้อง หลวงพ่อพระไสยมันจะมาทางนั่นล่ะ ไปมาถ่ายใหม่เนาะ ลองแต่น้ำไว้ลองแต่น้ำไว้ ลองแต่น้ำไว้พี่น้องลองแต่น้ำไว้ จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า มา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 พี่น้อง มาเล่นน้ำน้ำกันเด้อมื้อนี้เด้อหลวงพ่อพระไสยจะผ่านมาเซ็นเนี่ยอ่ะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ